พระคำก่อนนอน
พระธรรมสุภาษิตบทที่ 13 เปรียบเทียบคนเที่ยงธรรมกับคนชั่วร้าย บุตรชายที่ฉลาดฟังคำเตือนสติของบิดาตน แต่คนมักเยาะเย้ยไม่ฟังคำขนาบ คนดีกินของดีจากผลปากของตน แต่ความปรารถนาของคนทรยศก็เพื่อความทารุณ บุคคลที่ระแวดระวังปากของเขาจะสงวนชีวิตของเขา บุคคลที่เปิดริมฝีปากกว้างก็มาถึงความพินาศ วิญญาณของคนเกียจคร้านยังอยากอยู่ แต่ไม่ได้อะไรเลย ฝ่ายวิญญาณของคนขยันจะอ้วนพี คนชอบธรรมเกลียดความเท็จ แต่คนชั่วร้ายประพฤติน่าอับอายและน่าอดสู ความชอบธรรมระแวดระวังผู้ที่ทางของเขาเที่ยงธรรม แต่บาปคว่ำคนชั่วร้าย คนที่ว่าตนมั่งคั่ง แต่ไม่มีอะไรเลยก็มี คนที่ว่าตนเป็นคนจน แต่มีทรัพย์สริงคารเป็นอันมากก็มีอยู่ ค่าไถ่ชีวิตของคนคือทรัพย์สริงคารของเขา แต่คนยากจนไม่มีอะไรเป็นค่าไถ่ สว่างของคนชอบธรรมก็เปรมปรี แต่ประทีปของคนชั่วร้ายจะถูกดับ เพราะความทะลึ่งผู้ประมาทจึงก่อวิวาท แต่ปัญญาอยู่กับบรรดาผู้ที่รับคำแนะนำ ทรัพย์สริงคารที่ได้มาอย่างเร่งร้อนจะย่อบแยบลง แต่บุคคลที่สัมสมทีละเล็กทีละน้อยจะได้เพิ่มพูนขึ้น ความหวังที่ถูกหน่วงไว้ทำให้ใจเจ็บช้ำ แต่ความปรารถนาที่สำเร็จแล้วเป็นต้นไม้แห่งชีวิต บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะนำการทำลายมาถึงตนเอง แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ คำสอนของปราชญ์เป็นน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อให้หลีกจากบ่วงของความมรณา มีสามัญสำนึกที่ดีก็ได้รับความโปรดปราน แต่หนทางของคนที่ไม่ซื่อเป็นความย่อยยับของเขา คนที่ยังรู้กระทำทุกอย่างด้วยความรู้ แต่คนโง่ก็อวดความโง่ของตน ผู้สื่อสารไม่ดีก็เอาคนจุ่มลงไปในความลำบาก แต่ทูตที่ซื่อสัตย์นำการรักษามาให้ ความยากจนและความอดสูมาถึงบุคคลที่เพิกเฉยต่อคำเตือนสติ แต่บุคคลที่สนใจคำตักเตือนก็ได้รับเกียรติ ความปรารถนาที่สำเร็จเป็นของหวานสำหรับวิญญาณ แต่ที่จะหันเสียจากความชั่วร้ายเป็นสิ่งน่าเกลียดน่าชังของคนโง่ บุคคลที่เดินกับปราชญ์ก็จะกลายเป็นคนฉลาด แต่เพื่อนฝูงของคนโง่รับพยันตราย ความเคราะห์ร้ายตามติดคนบาป แต่ความเจริญรุ่งเรืองให้บำเหน็จแก่คนชอบธรรม คนดีก็ละมรดกไว้ให้แก่หลานๆ แต่ทรัพย์สริงคารของคนบาปนั้นสั่งสมไว้ให้คนชอบธรรม ดินของคนยากจนที่ไถทิ้งไว้ก็เกิดผลอุดม แต่มันถูกกวาดไปตามความอยุติธรรม บุคคลที่สงวนไม้เรียวก็เกลียดบุตรชายของตน แต่ผู้ที่รักเขาพยายามตีสอนเขา คนชอบธรรมรับประทานได้จนพอใจ แต่ท้องของคนชั่วร้ายก็หิว ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้า พระองค์ทรงสอนพระวจนะของพระเจ้าแก่ผู้ชอบธรรม ผู้ที่ตั้งใจดำเนินชีวิตในความเที่ยงธรรม ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดประทานพระพรของพระองค์ แก่ผู้ที่เชื่อฟังและเดินในความเที่ยงธรรม ขอพระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์หลายเดินกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกๆวันในทางเที่ยงธรรม เพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์หลายจะได้จำเริญขึ้น ได้ถวายพระเกียรติพระสิริแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความจริงที่ทรงโปรดเปิดเผยสำแดงให้ข้าหลายได้เรียนรู้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน